โอเค เรามาพูดถึงครอบครัวกัน ครอบครัวคืออะไร และมีความหมายกับคุณยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ครอบครัวมีความหมายยังไงกับผมเหรอ ครอบครัว คือหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตผม
สำหรับผมครอบครัวคือกลุ่มคนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุน ครอบครัวคือคนที่จะคอยอยู่ข้างคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครอบครัวเป็นหน่วยที่สำคัญที่สุดในโลก
สำหรับฉันครอบครัวคือทุกสิ่งทุกอย่าง และเชื่อว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวที่คิดแบบนี้ ฉันคิดว่าคนจำนวนมากที่ทำงานที่ Amway เข้ามาทำธุรกิจ Amway และได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งที่เราทำก็เพราะความเป็นครอบครัว
มันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตเรามาตลอด ผมรู้สึกกับเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ เพราะอยู่ในครอบครัวสองผู้สถาปนา
ฉันมั่นใจว่าท่านทั้งสองฝันถึงวันที่หลานๆจะมาทำงานร่วมกันและดูแลธุรกิจนี้ที่ท่านรักที่ท่านทุ่มเททั้งชีวิตให้
ในความหมายของท่านมันคือ community คือสภาพแวดล้อม คือบรรยากาศที่ท่านต้องการสร้างให้เกิดขึ้น บรรยากาศที่คุณจะได้รับคำชื่นชม ได้รับความรัก ได้รับการต้อนรับ และได้รับกำลังใจ เหล่านี้คือสิ่งที่ท่านได้รับจากครอบครัวของตัวเอง ท่านรักษาและส่งต่อมายังรุ่นของพวกเรา
มันถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และไม่ได้จำกัดเพียงแค่ในครอบครัวของเรา
การได้เป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจของครอบครัวถือเป็นความโชคดี และฉันไม่ได้หมายถึงแค่ครอบครัวแวนแอนเดลหรือครอบครัวเดโวสแต่หมายถึงทุกครอบครัวของเราที่มีอยู่ทั่วโลก นั่นต่างหากคือความโชคดีอย่างแท้จริง ที่ได้อยู่ในธุรกิจที่ให้คุณค่ากับครอบครัว และต้องการที่จะทำงานกันเป็นครอบครัว
มันน่าทึ่งที่เรื่องนี้เข้าถึงผู้คนทั่วโลก จากวัฒนธรรมหนึ่งสู่อีกวัฒนธรรมหนึ่ง เราต่างมีบทบาทในความสำเร็จของกันและกัน
ครอบครัวคือสิ่งยึดโยงรากฐานของหลักการพื้นฐานและคุณค่าเข้าด้วยกัน ในตอนนี้เรามีคนใหม่ๆเข้ามาในธุรกิจและมีคนใหม่ๆสร้างธุรกิจเล็กๆของตัวเองในทุกๆวัน ซึ่งนั่นแหละคืออนาคต
อนาคตของ Amway ขึ้นอยู่กับสมาชิกครอบครัวของเราทั่วโลกที่ทำงานร่วมกัน จิตวิญญาณของ Amway อยู่ในตัวตนของพวกเราทุกคน การที่เราสามารถมารวมตัวกัน และทำงานตามเป้าหมาย และวิสัยทัศน์เพื่ออนาคตของเราไปด้วยกัน นั่นคือสิ่งที่จะช่วยให้เราต่อยอดความสำเร็จและเติบโตต่อไปได้